สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Namon.T อยู่ที่น้ำตกพลิ้วนะคะ จังหวัด จันทบุรีนะคะ Namon.T มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ก็คือเพื่อน Namon.T เองเข้ามาเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อวองแว็กนะคะ อายุเก้าขวบนะคะ เป็นเพื่อนของ Namon.T นะคะ
มา
เดี๋ยวเราไปเที่ยว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ไปกันเลย
พอขึ้นมาตรงแรกนะคะ เราก็จะเจอเป็นห้องจำหน่ายบัตรนะคะทุกคน Namon.T กับปอกแป๊กนะคะ ต้องเดินขึ้นไปค่ะ เพื่อที่จะไปดูวิวน้ำตกสวยๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ Namon.T กับปอกแป๊กนะคะ ก็คือเดินช้าที่สุดค่ะ แม่เดินนำหน้าไปแล้วค่ะทุกคน Namon.T กับปอกแป๊กนะคะ ก็วิ่งเลยค่ะ เราเดินช้าสุดวิ่งไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในเขตน้ำตกแล้วค่ะ พอเริ่มเข้าไปในเขตน้ำตกนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นค่ะ
Namon.T กับปอกแป๊กนะคะ ก็คือจะเดินขึ้นไปสูงๆนะคะ เพื่อที่จะไปดูที่ที่น้ำตกนะคะ ไหลลงมานะคะ ทุกคน Namon.T คิดว่าตรงนั้นนะคะ ก็น่าจะปลาเยอะ และคนก็น่าจะเยอะเหมือนกันค่ะทุกคน Namon.T กับปอกแป๊กนะคะ คือเดินมาเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งมันก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ แต่ก็คุ้มมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าดูบรรยากาศสิคะทุกคน บรรยากาศเนี่ยค่ะ คือสวยมากทุกคน Namon.T กับปอกแป๊กนะคะ มายืนถ่ายรูปกันค่ะทุกคน ที่น้ำตกพลิ้วคนเยอะมากเลยค่ะ น้ำเย็นมากด้วย เราจะไปหามุมแช่เท้ากันนะคะ
พอเรามาถึงนะคะปอกแป๊กเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะกลัวปลาเลย พวกเรานะคะก็ได้แต่ให้กำลังใจแล้วก็บิวเขานะคะ ให้พยายามลงนะคะ ส่วนเขานะคะก็พยายามลงจนได้เลยค่ะทุกคนเขาพยายามที่จะลงนะคะ แล้วสุดท้ายเขาก็เอาชนะความกลัวเอาเท้าแตะๆน้ำได้นิดนึงค่ะทุกคน
ที่ทุกคนเห็นว่า Namon.T นะคะกับปอกแป๊กเนี่ยได้แต่เอาเท้าหย่อนลงไปนะคะเราไม่ลงไปเล่นทั้งตัวเลย เพราะว่าอีกสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ต้องไปถึงที่พักแล้วเราก็ไม่สามารถเล่นได้ค่ะ เพราะหนาว วันนี้นะคะ Namon.T กับปอกแป๊กก็สนุกกันมากๆเลยค่ะ แล้วก็เล่นน้ำไปสักพักนะคะ เล่นนี่หมายความว่าเอาเท้าแช่ๆน้ำไปนะคะทุกคน Namon.T นะคะไม่ใช่ไม่กลัวปลานะคะ แต่ Namon.T กลัวตัวใหญ่ค่ะ ไม่ค่อยกลัวตัวเล็กเท่าไหร่นะคะ Namon.T ก็เลยจะแบบว่าไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่นะทุกคน พอมันหมดเวลานะคะ เราก็ต้องขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน นี่ก็คือรูปปั้นของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีนะคะ พีระมิดแห่งความรักบรรจุพระอังคารของพระนางเจ้า อลงกรณ์เจดีย์เป็นที่ระลึกในการเสด็จประพาสน้ำตกพลิ้วของรัชกาลที่ห้ากับพระนางเจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย